ชนะได้โดยไม่ต้องเข้าประกวด เข้ารอบได้โดยไม่ต้องรอให้ใครตัดสิน ไปต่อได้โดยไม่ต้องขอคะแนนจากใคร บนเวทีประกวด ชีวิตคุณขึ้นอยู่กับคนอื่น บนเวทีชีวิตจริง ชีวิตคุณจะอยู่หรือไป ขึ้นอยู่กับใจคุณเอง คนทุกคนมีมูลค่า ถ้าอยากขึ้นราคา ต้องเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง และถ้าคุณอยู่ที่ไหน ที่ไม่มีใครเห็นคุณค่า และเพิ่มราคาให้ ถ้าคุณมีคุณค่าที่น่าประทับใจ อีกไม่นานที่ใหม่จะตามมา จะเพิ่มราคาให้คุณเองนะคะ เราไม่ต้องตามหาคุณค่าในตัวเอง คุณค่าของเราอยู่ที่การกระทำของเราจิตใจของเรา เขาเห็นคุณค่าของเรา เดี๋ยวเขาจะให้ราคาเอง ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องลำบากนะคะ กับการที่เราจะต้องไปเปลี่ยนความคิดของคนอื่น ให้มาเห็นคุณค่าในตัวเรา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปเรื่องคลิปนี้ เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า มีใครบางคนทนรับไม่ได้กับการที่คุณมีชีวิตที่ดีมีความสุข เหนือกว่าเขามากกว่าเขา เขาเป็นใครนะคะ เพราะอะไร ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคนที่มาเจอคลิปเรื่องคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะไม่รู้ว่ามีใครบางคนนะคะ อาจจะแอบไม่ชอบชีวิตของคุณ แอบอิจฉาชีวิตของคุณ แอบอิจฉาโซเชียลของคุณ การโพสต์ความสุขของคุณนะคะ พลังงานของเขาเป็นใคร คุณและเขา กลุ่มชาว ลัคนาราศีเลโอราศีสิงห์ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Saturn ก็เกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ Libra ราศีตุลธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 5 9 8 24 10 15 7 แล้วก็ 19 นะคะ เรามาดู พลังงานตัวตนของคุณที่ทำให้ใครคนนั้นรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีความสุขมากกว่าเขานะคะ เขาเห็นอะไรในตัวของคุณ เขาเห็นพลังงานใดในตัวของคุณนะ มาดูสิขอดูพลังงานที่โดดเด่นนะคะ ของคนที่มาเจอคลิปนี้ The Star ค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงสวยหล่อรูปร่างหน้าตาดีนะคะ ในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาของแต่ละคน สวยหล่อแตกต่างกันนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะ มีความโดดเด่นนะคะ ในความคิด ของ คนที่เขามองว่าคุณมีความสุขนั่นแหละ คุณเหนือกว่าเขา เพราะว่าคุณเป็นเดอะสตาร์นะ ผู้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็โดดเด่น เป็นคนที่มี ความคิดความอ่านทัศนคตินะคะ คิดเร็วทำเร็ว และก็เจริญก้าวหน้าเร็วในอาชีพการงานในสิ่งที่คุณทำ นะ คุณมีความรู้มีความสามารถ เป็นพลังงานของคนที่มีความฉลาด มีความมั่นอกมั่นใจ เป็นหนุ่มสังคมสาวสังคม แต่งตัวดีมีเสน่ห์ และมีนะสิ่งที่ น่าค้นหาลึกลับซับซ้อน หรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะเปิดเผย ลักษณะบุคลิกท่าทางบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับนะ เป็นคนที่สามารถที่จะ มองนะคะผู้อื่น อ่านใจผู้อื่นได้นะ มีเซนส์ มีความรู้ มีความสามารถพิเศษ รอบด้าน และก็5ดาบ เป็นพลังงานของคนที่เอาชนะอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง แสดงว่า ชีวิตของคุณกว่าที่จะมาเป็นดาว ก็ต้องผ่านปัญหา มาเยอะแยะมากมาย ปัญหาความรัก ปัญหาบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง นะ เข้าอกเข้าใจ และเรียนรู้ถึงพฤติกรรมของคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ท่ามกลางอุปสรรคปัญหาต่างๆ เป็นคนจริงจัง เป็นคนดุ ดุดันนะคะ ฟาดมาฟาดกลับนะคะ โดยเฉพาะฝีปาก ฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดา และ The Tower เป็นคนแรงได้ด้วย นะคะ ทำอะไรทำเร็วแล้วก็แรง เป็นคนตรงๆ เป็นคนแรงแรง แรงมาแรงกลับนะคะ ไม่มีผ่อนผัน เพราะว่า สิ่งที่คุณทำ คุณเชื่อว่าคุณแสดงออกมาในรูปแบบของความดีนะคะ เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะ เชื่อมั่น ยึดมั่นในคุณงามความดีสิ่งดีงามความถูกต้องต่างๆนะ และความเท่าเทียมกัน และคุณเป็นคนที่มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร นะคะ แล้วก็ถ้าหากมีใครมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ คุณก็ไม่ยอมเหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ก็คือนะคะ เหมือนกับเป็นคนที่วางแผนชีวิตได้ดี เป็นคนอดทนรอนะ เป็นคนจิตใจดีใจเย็นนะคะ ใจเย็นได้รอได้แต่ถ้าหากมีอะไรมากระทบกระแทกกระเทือนจิตใจคุณก็ไม่ปล่อยไว้เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นคนขยันเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านโดดเด่นนะคะอาจจะเรียนมาอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มาทำอีกอย่างหนึ่งหรือว่าการที่คุณเรียนมานะคุณก็อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแต่สิ่งที่คุณได้รับรู้มาคือจิตวิญญาณนะคะการสัมผัสการรับรู้พฤติกรรมจิตใจของมนุษย์นะคะการเข้าอกเข้าใจหรือว่าการที่จะสามารถที่จะใช้ชีวิตให้อยู่ท่ามกลางในสังคมที่เลวร้ายได้นี่คือพลังงานของคุณนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน มีใครบางคนรับไม่ได้กับการที่ชีวิตของคุณดีกว่าเขามีความสุขมากกว่าเขาพลังงานของเขาเป็นใครนะคะ พลังงานของเขานะคะที่เขารับไม่ได้เนี่ย เขาเป็นใครเขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะเราต้องล้าง เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นคนดีคิดดีทำดีแล้วนะคะคนที่ เห็นว่าชีวิตของคุณมีความสุขมากกว่าเขาเนี่ยแสดงว่าเขาก็ต้องมีส่วนที่ไม่ดีบ้างในจิตใจของเขานะคะเราก็ต้องล้างไพ่ออก คนที่ทนเห็นคุณมีความสุข มากกว่าเขาไม่ได้เป็นพลังงานของใครคะคนคนนี้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณขอไพ่10ใบ8ถ้วยไปแล้วนี่ หรือว่ามีพลังงานของการที่เดินหันหลังให้กันนะคะในความสัมพันธ์บางคนบางท่านก็อาจที่จะ มีในเรื่องของความคาดหวัง ที่จะเป็นแฟนเป็นคนรัก หรือว่าเขาใช้อำนาจของเขา นะเขาใช้ความพึงพอใจความต้องการของเขา นะมาแสดงออก ให้คุณได้รับรู้นะมาใช้อำนาจบาตรใหญ่กับคุณ ทั้งที่ตัวของคุณเนี่ยคือแบบ เป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลยนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องนานแล้วไม่ได้พูดคุยกันนานแล้วหรือว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่เหมือนกับว่า ยอมหันหลัง ยอมยุติให้ยอมจบวิบากกรรมตรงนี้ นะคะโดยการที่แบบเดินออกมานะฉันไม่รอแล้วฉันไม่อยู่แล้วฉันไม่อยากร่วมสร้างวิบากกรรมกับเธอโดยเฉพาะพลังงานของคนที่เป็นเพื่อนเป็นสังคมเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกัน นะคะเป็นภรรยาเป็นสามีกันก็ได้ โดดเด่นที่เป็นเพื่อนเป็นสังคม นะคะ คนคนนี้น่าที่จะมีในเรื่องของการที่เห็นว่าชีวิตของคุณนั้นประสบความสำเร็จมีความสุขกินดีอยู่ดี สะดวกสบายการเงินนะการงานมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับว่า สามารถที่จะใช้ชีวิต นะอยู่เพียงลำพังได้ หรือว่าคุณใช้ความรู้ความสามารถความโดดเด่นเฉพาะด้านของคุณเนี่ยนะสร้างรายได้สร้างผลงานแล้วก็ชื่อเสียงให้กับตัวของคุณเอง คนคนนี้เป็นพลังงานของเพื่อนเก่าเจ้ากรรมนายเวรเก่า นะคะ ที่คุณอาจจะรู้จักและคุณรู้เลยว่าเป็นคนนี้แน่ๆ ที่มาคอยระรานคุณ หรือว่านะมาทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณรับรู้ว่าเขายังอยู่นะ เขายังคิดถึงคุณนะ เขายังตามราวีตามจองเวรคุณอยู่นะ เขาเป็นเพื่อนคุณนะ อารมณ์นี้นะคะ สิ่งที่เขาได้เห็นคือชีวิต ความสุขของคุณ เขาพยายามที่จะใช้ ความคิดทัศนคติของเขาเพียงแค่เล็กน้อยในการที่จะเข้ามาในความคิดของคุณ นะคะ เหมือนอยากจะมาขอความช่วยเหลือแต่ไม่กล้า หรือว่านะคะอาจจะเหมือนกับคุณอาจจะเคยช่วยเหลือเขาหรือว่าพูดคุยกับเขาทำดีกับเขาเป็นกลุ่มสังคมเป็นเพื่อน นะเป็นคนรู้จักแต่ตอนนี้เวลานี้ The Emperor เศร้าหมอง นะ The Emperor ไม่กล้านะไม่มีความมั่นอกมั่นใจในการที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณเขาเดินหายไปแล้วเขายอมจบเขายอมยุติความสัมพันธ์กับคุณเขายอมยุติวิบากกรรมเวรกรรมกับคุณ เขายอมปล่อยให้ชีวิตของคุณมีความสุข นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนหน้านี้ เขา น่าที่จะเห็นว่าชีวิตของคุณมีความสุขมากๆนะคะเขาเห็นอะไร สิ่งที่เขาเห็นนะคะ จนทำให้เขาแบบรับไม่ได้ทนไม่ไหวแล้ว สิ่งที่เขาเห็นนะคะชีวิตของคุณคือเขาเห็นอะไรความสุขของคุณเนี่ย ความสุขของคุณที่เขาเห็นจนทนไม่ได้นะคะ สามเหรียญ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะให้คำปรึกษา นะคะชี้แนะแนวทาง นะคะบอกเล่า อธิบาย นะให้กับผู้อื่นได้อะเป็นที่ปรึกษาแต่คือแบบ คุณอาจจะมีการพูดผ่านโซเชียลไลน์ หรือว่าเป็นผู้แนะนำเป็นไลฟ์โค้ช เป็นพลังงานของคนที่แบบมีในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตความรู้ความสามารถเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นะเป็นคนขยันทำมาหากินทำงาน นะคะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ ตัวของคุณเนี่ยคือคอยที่จะคลี่คลายแก้ไขสถานการณ์ปัญหากับผู้อื่น ทั้งๆที่คุณอายุยังน้อย คุณมีประสบการณ์ชีวิตเยอะนะคะ แล้วคุณก็บอกเล่า แล้วคุณก็สอน แล้วคุณก็ทำให้คนอื่นเนี่ย คนที่เขาเครียด คนที่เขามีปัญหาเนี่ย ได้ผ่อนคลาย ได้มีความสุขนะคะ ได้รู้สึกดีกับตัวเอง และนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ท่ามกลางสังคมที่วุ่นวาย พลังงานของคุณคือพลังงานของครูบาอาจารย์ นะคะ เป็นไลฟ์โค้ช เป็นผู้ชี้แนะช่องทางแนวทาง การดำเนินชีวิตวิถีชีวิต นะคะ ให้ผู้คน นะคะ ได้หลุดพ้นจากความวุ่นวายปัญหาชีวิตต่างๆ นี่คือสิ่งที่เขาเห็นนะว่า เฮ้ย ตัวของคุณเนี่ยทัศนคติดีนะ ความคิดความอ่านดีนะ ทั้งๆที่อายุยังน้อย แต่ทำไมมีประสบการณ์ชีวิตเยอะจังเลย สามารถที่จะสอนที่จะสั่งคนอื่นได้ บอกคนอื่นได้ นะคะ แล้วก็ The Fool ตัวของคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระ นะคะ อาจจะมีอาชีพที่อิสระ นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในรูปแบบของการที่ นำประสบการณ์ชีวิตนะ นำความรู้ที่ได้เรียนรู้มาถ่ายทอดแสดงออกนะ ให้บุคคลรอบข้างคนที่เขามีความทุกข์เนี่ยได้หลุดพ้นปัญหาต่างๆ ความทุกข์ใจความไม่สบายใจ คุณนำสิ่งที่คุณรู้มาพูดมาบอกมาเล่า มาคอยแก้ไขสถานการณ์ปัญหา มาให้ความยุติธรรม มาให้ความรักกับผู้คนนะ แล้วก็ยังสร้างรายได้ให้กับตัวของคุณด้วย มีผู้คนมากมายที่รายล้อมเข้ามาหาคุณ มาขอคำปรึกษากับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่แบบเรียกว่าเป็นคนที่ มอบแสงสว่าง นะคะ ให้กำลังใจและให้ความหวังผู้คน คนที่เขามีปัญหาครอบครัวปัญหาการงานปัญหาชีวิต ปัญหาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเขาได้รับกำลังแรงใจจากคุณ และตัวของคุณก็ได้รายได้ตรงนั้นด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาเห็น พลังงานหมอดูนะ พ่อมดแม่มด ไลฟ์โค้ชครูบาอาจารย์ต่างๆ และตัวของคุณเป็นคนจริงจังเป็นคนเด็ดขาดนะคะ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตารักความสันโดษรักความ นะคะ รักความยุติธรรม รักความถูกต้องนะคะ เป็นคนที่มักที่จะให้โอกาส หรือว่าให้คำแนะนำดีๆกับผู้อื่น ให้ความรัก ให้ความเมตตากับผู้อื่นนะคะ แล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่ตัดสินคนอื่นนะ ในรูปแบบที่แบบเหมือนกับว่าอาจจะฟังความข้างเดียวอะไรเงี้ย คุณเป็นคนที่เหมือนกับเข้าอกเข้าใจปัญหาของทุกคนนะ ไม่ว่าคนเหล่านั้นน่ะเขาจะมีปัญหานะคะ เขาอาจจะเป็นผู้กระทำหรือว่าผู้ถูกกระทำ แต่คุณก็สามารถให้คำแนะนำกับคนเหล่านั้นนะ ได้เห็นช่องทางแนวทางของการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะ ก็เลยทำให้ผู้คนมากมายนะคะ ทั้ง คนที่เขามีปัญหาและก็คนที่เขาสร้างปัญหาได้เข้าใจ นะคะในสิ่งที่คุณทำไปนะนี่คือตัวของคนคนนี้เมื่อมาส่องมาเห็นว่าเฮ้ยคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำคุณใช้ความรู้ความสามารถคุณใช้สติปัญญาความเฉลียวฉลาดของคุณในการช่วยแก้ไขสถานการณ์ปัญหาให้ผู้คนมากมายนะเรียกได้ว่าพลังงานของคุณนะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันโดดเด่นมากๆเลยนะคะแล้วก็มีพลังงานของคนคนนี้รู้สึกว่าส่องแอบส่องนะคะอาจจะใช้ account หลุมหรือว่านะคะไม่เปิดตัวตนโปรไฟล์จริงๆของเขามาส่องมาดูคุณเห็นคุณทำงานหนักมากคุณเครียด คุณกดดันและคุณเจอปัญหาเยอะแยะมากมายแต่ปัญหาของคุณเนี่ยนะคือแบบเรียกว่า ตัวของคุณนะพอทำงานหนักๆมากๆคุณพยายามที่จะบอกเล่าถ่ายทอดความรู้สึกนะบางสิ่งบางอย่างนะคะให้ผู้คนที่เขาเหมือนกับมาขอความช่วยเหลือมาขอคำปรึกษาคุณได้รับคำตอบดีๆนะส่วนตัวของคุณเองอาจจะมีปัญหานะแต่คุณคิดว่าปัญหาของคุณเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ปัญหาเล็กๆนะคะคุณเห็นปัญหาของคนอื่นนะคะยิ่งใหญ่แล้วก็เห็นอกเห็นใจนี่คือความรักความเมตตาความมีทัศนคติที่ดีความจิตใจดีของคุณที่ คนคนนี้ได้มาเห็นนะคะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณทำเพื่อคนอื่นจริงๆคุณมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นคำแนะนำดีๆให้กับคนอื่นจริงๆนะคะและก็มีใครบางคนรับไม่ได้เพราะว่า King of Cup เขาก็ต้องการสิ่งดีๆจากคุณเหมือนกัน เขาก็ต้องการที่จะมาขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำจากคุณเหมือนกันนะคะอยากจะให้คุณแบบแนะนำให้ชีวิตของเขามีความสุขมีความสำเร็จพลังงาน The Emperor พลังงานของคนที่เรียกว่ามีอีโก้นะคะยอมหักไม่ยอมงอไม่ยอมคนนะแล้วก็ไม่ยอมที่จะเหมือนกับว่ายอมรับความรู้ความสามารถของคุณ นะคะหรือว่าเคยปฏิเสธคุณหรือว่าเคยดูถูกคุณเหยียดหยามคุณ แต่ตอนนี้เวลานี้เขาเห็นสิ่งที่คุณทำแล้วรู้สึกว่ามันโดดเด่นมันประสบความสำเร็จมันดูแบบดูพราวดูเรียวดูมีความรู้มีความสามารถดูแบบเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างเอาชนะคำสบประมาทของเขาได้และผู้คนให้การยอมรับคุณมากๆนะคะคนคนนี้นะไม่มีความสุขเลยนะคะเขารอคอยมีการแอบส่องแอบดูคุณนะการทำงานของคุณด้วยแหละดูทุกวันนั่นแหละนะคะแล้วก็มีการเหมือนอยากจะทดสอบจิตใจของคุณด้วยบางสิ่งบางอย่างว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะมันมาจากจิตใจเบื้องลึกของคุณจริงๆหรือเปล่ามาจากทัศนคติความคิดของคุณจริงๆหรือเปล่าหรือว่าทำเนี่ยเพื่อต้องการรายได้เพื่อเงินเพื่อผลประโยชน์บางอย่างหรือเปล่านะแต่ เมื่อเขามีการทดสอบจิตใจของคุณแล้วเขาเห็นได้ว่า ตัวของคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาจริงๆเป็นผู้ให้จริงๆเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่มอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นจริงๆไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆนะแต่ว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องพยายามไม่ต้องเหนื่อยคุณได้ความรักคุณได้ความเชื่อใจคุณได้การสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้อื่นนะคะ จากความศรัทธาของผู้อื่นจากความ เห็นอกเห็นใจจากผู้อื่นนะคะเพราะว่าความจริงใจของคุณนี่แหละก็เลยทำให้คนคนนี้นะมีความรู้สึกชอบแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่คุณทำและคิดเสียดายนะว่าเมื่อครั้งอดีตเขาอาจจะเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณเคยพูดไม่ดีหรือว่าคิดไม่ดีกับคุณนะคะก็รู้สึกแย่กับพฤติกรรมของตัวเขาเองและเขาคิดว่าตัวของเขาเนี่ยสักวันหนึ่งก็อาจจะมีความโดดเด่นเหมือนกับคุณได้แน่ๆนะเขาเห็นทัศนคติของคุณ เขาเห็นความจิตใจดีความฟูของคุณเนี่ยนะความที่ตัวของคุณเป็นคนที่ คิดเป็นผู้ให้ นะคะไม่ได้เป็นผู้อยากได้เพียงฝ่ายเดียวนะตัวของเขาคือรู้สึกว่ารู้สึกแย่กับความคิดของตัวเองที่เคยคิดไม่ดีกับคุณนะก็เลยทำให้ตัวของเขาเหมือนกับ อยากจะทิ้งความรู้สึกทิ้งความคิดที่แบบมีอคติต่อคุณจริงๆนะคะและคนคนนี้อาจที่จะ มีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะกับพฤติกรรมของเขา The Moon The Moon เป็นพลังงานของคนที่คิดทบทวนเสียใจเมื่อครั้งในอดีตถ้าหากคุณเป็นคนที่ดี นะคะเป็นคนที่ให้ความรู้สึกดีๆให้ความช่วยเหลือเขาแต่เขากลับเป็นคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมอบให้หรือว่าตอบแทนคุณไปในรูปแบบของการที่แบบ ทำร้ายคุณอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกเสียใจมากๆนะแล้วก็รู้สึกว่าควรที่จะยุติพฤติกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คิดไม่ดีกับคุณตัดสินใจ นะเขามีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในการที่ จะหันหลังให้กับพฤติกรรมนะคะที่เคยเนี่ย The Devil in Reverse ที่เคยคิดไม่ดีที่เคยเหมือนกับว่าว่าร้ายคุณหรือว่าดูถูกเหยียดหยามคุณเนี่ย จะเหมือนกับเรียกว่าหันกลับมามองคุณในรูปแบบที่ดีในแง่ดีแล้วนะคะเป็นการที่แบบว่าเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติชื่นชมหันมาชื่นชมหันมาสรรเสริญยกย่องในสิ่งที่คุณทำ นี่คือนะคะคนคนนี้ที่เคยคิดไม่ดีกับคุณมีอคติกับคุณนะคะในสิ่งที่คุณทำในความรู้ความสามารถที่คุณทำไม่เชื่อในสิ่งที่คุณเป็นนะคะสุดท้ายแล้วเขาก็หนีไม่พ้นนะคะจิตใจของเขา ที่สุดท้ายแล้วเขาก็กลายเป็นคนที่ร้ายกับคุณเป็นคนไม่ดีกับคุณเป็นคนที่แย่กับตัวเองกับความคิดของตัวเองความทุกข์ก็อยู่ที่เขา นะคะ นี่คือความทุกข์ที่มันเกาะกินใจเขาและเขาไม่มีความสุข เพราะเขาไม่เคยคิดที่จะทำดีกับคนอื่นนะ แต่เหมือนกับว่าอาจจะอิจฉาการที่ตัวของคุณเป็นคนดี นี่คือพลังงานของใครบางคนนะคะ ที่ไม่มีความสุข เลย นะ เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ทำร้ายคุณ นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่เขาดูถูกความดีของคุณ ไม่เชื่อนะว่าคุณเป็นคนดีโดยเนื้อแท้ หรือว่านะคะ ไม่เคยคิดที่จะชื่นชมในสิ่งที่คุณทำเลยนะคะ ไม่เป็นไร เรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาคิดจะทำอะไรกับคุณอีกหรือเปล่านะคะ เขาคิดจะทำอะไรกับคุณอีกหรือเปล่า ขอไพ่5ใบ กับอนาคตที่เขาคิดจะทำ5ดาบ อยากเอาชนะนะคะ ไม่ใช่เอาชนะคุณ แต่เอาชนะจิตใจอันมืดบอด มืดมนของเขา อยากจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดี เป็นผู้ให้เหมือนคุณบ้าง นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไปคิดทบทวนไตร่ตรองพฤติกรรมของตัวเอง ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรไว้กับคุณบ้าง นะ แล้วก็อยากจะตอบแทนคุณ หรือว่านะเปลี่ยนทัศนคติในรูปแบบที่ดีกับคุณนะ เป็นพลังงานของผู้คน นะที่เขาชื่นชมนะคะ เพื่อนหรือว่าคนที่แบบอาจจะเคยคิดว่าคุณเป็นคนไม่ดีอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วยอมรับแล้ว ณ ตอนนี้เขายอมรับแล้วนะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคือคุณเป็นคนดีโดยเนื้อแท้ ทำดีไม่ได้หวังผลอะไรนะ แต่ทำเพื่อคนอื่นนะคะ ชี้แนะแนวทางให้โอกาสกับผู้อื่น นี่คือสิ่งที่เขาน่าที่จะยอมรับและก็ยอมรับว่าตัวเองนั่นแหละ เป็นคนที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะ ให้อภัยแล้วก็ให้อโหสิกรรมนะ ปล่อยให้ความคิดของเขาทำลายชีวิตของเขาไปเอง เราไม่ต้องทำลาย นะคะ สุดท้ายแล้วเขาจะรู้ความจริงเนาะ ฟังเพื่อไปแก้นำทาง เป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ